สวัสดีครับพี่น้อง จากร้าน Kaset idea วันนี้ก็มาอัปเดต มารีวิว ก่อนส่งลูกค้าครับ คันนี้ลูกค้าจากสารคาม เสร็จแล้วครับ เหลือติดตั้งระบบไฮดรอลิก แล้วก็หลังคา แล้วก็เดิน ระบบไฟ คันนี้ลูกค้าสั่งสีน้ำเงินนะครับ เป็นรุ่น ศูนย์สอง มีแค่ระบบยกหลัง แล้วก็ผาน ผานหลัง ผานหลังคันนี้ลูกค้า ลูกค้าสั่งเป็นผานหัวหมูเด้อพี่น้อง ผานหัวหมู เป็นโครงเกียร์กับเครื่องของลูกค้า ส่วนคันนี้ จากเชียงรายครับ <coughs> จากเชียงรายนะครับคันนี้ คันนี้ลูกค้าสั่งเป็นรุ่น ศูนย์สาม ครบชุดครับ พร้อมเครื่อง สิบห้าจุดห้า สตาร์ทกุญแจ ขึ้นโครงแล้วครับ ประมาณ สามสิบถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไปแค่ติดตั้งชุดพวงมาลัยครับ ชุดคานหน้าสำเร็จติดแล้ว เหลือติดชุดพวงมาลัยแล้วก็เดินวางระบบขับ เดี๋ยวมารีวิวให้ อ่าเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ คันจากเชียงราย ส่วนคันนี้โครง โครงสยามเกียร์นอนเด้อพี่น้องคันนี้ คันนี้เป็น ของลูกค้าฝากขายนะครับ ลูกค้าสั่งไปแล้ว พอดี อายุเยอะ แกไม่ค่อยสบาย เลยไม่ค่อยได้ใช้งาน ลูกค้าฝากขาย สอบถามเลยครับพี่น้อง โทรมาสอบถามเลยครับ อ่า ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่เจ็ดเก้าสี่สี่เจ็ดเก้าหก เป็นโครงสยามเกียร์นอน เครื่อง สิบสองจุดห้า สตาร์ทกุญแจ คันนี้ก็ครบชุดครับ ผานหน้าผานหลัง ส่วนคันนี้ก็งานแก้ครับ งานแก้ ลูกค้าทำเอง ลูกค้าสั่งชุดอะไหล่ไปเฮ็ดเองล่ะครับ แต่ขับ ขับบ่ดี ขับบ่ได้ปานใดครับ บ่ดีปานใดก็เลยให้มาให้แก้ระบบขับ ระบบขับให้ครับ คันนี้ลูกค้าจาก เอ่อ สารคามคือกันครับ ส่วนข้างนอก คันข้างนอกก็ จะขายเหมือนกันครับ เป็นโครง เป็นโครงของทางร้านนี่ครับ โครงที่ที่ไปรีวิวที่ขับรีวิว ถอดเครื่อง ถอดเครื่องมาวางให้ลูกค้าครับ ตัวนี้ก็ระบบผานหน้าผานหลัง ยกเครื่องใส่ได้เลย สนใจโทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่เจ็ดเก้าสี่สี่เจ็ดเก้า หก เดี๋ยวผมขึ้นไว้หน้าจอเด้อพี่น้อง เผื่อใครสนใจ ก็ราคาบ่แพงครับ เป็นรถที่ทางร้านเอาไว้รีวิวครับ ที่ทางร้านไว้ใช้งาน แต่ก็จะขายออกครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็อัปเดตเพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ